You're not Steve Rogers. You're right. I'm not.
ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมยังลบภาพ Steve Rogers ออกไปไม่ได้นะครับ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะ Steve Rogers ตอนที่เขาถือโล่ขึ้นมา ตอนที่เขาขว้างโล่ออกไปแล้วก็ยืนเท่ๆเนี่ย มันดูเชื่อว่าเขาคือกัปตันอเมริกาจริงๆครับ พอมาเป็นกัปตันอเมริกาเวอร์ชันแซมเนี่ย ถามว่าได้ไหม ส่วนตัวผมมองว่าพอได้ครับ พอได้ อาจจะต้องใช้เวลา ให้คนที่ดูเนี่ย ให้ผู้ชมเนี่ย ปรับตัวเนาะสักนิดหนึ่ง ถึงจะคุ้นชินกับ New Captain America นะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ย ยังติดภาพ Steve Rogers อยู่ คือยังวนๆอยู่เลยเนาะ ส่วนตัวผมมองว่าการแสดงของเขาก็แสดงออกมาได้ดีนะครับ แสดงออกมาได้ดี แต่ว่าเพียงแค่ผมรู้สึกว่ามันยัง อีกนิดนึง อีกนิดนึงแบบ คือเรายัง ไม่อยากโกหกอะไร ไม่อยากโกหกความรู้สึกตัวเอง ความรู้สึกก็คือพอเห็นแซมเนี่ยถือโล่ มันไม่เหมือน เขาเป็นกัปตันอเมริกาน่ะ มันเหมือนเขาแบบ เหมือนเป็นใครก็ไม่รู้ที่มาถือโล่ แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นกัปตันอเมริกา คือเข้าใจที่ผมจะสื่อไหม คือ it's not him ก็คือมันยังไม่ใช่เขาขนาดนั้น เนาะ it's not really him he needs some time เหมือนเขาต้องใช้เวลาแบบ สักระยะหนึ่งมั้ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ คือผม ส่วนตัวผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกัปตันอเมริกาที่เป็นผิวสีนะ ผมโอเค แต่ว่าแบบความ charming อะไรต่างๆ เสน่ห์ต่างๆ ที่ แอบอยากเห็น ในตัวกัปตันอเมริกาเหมือนสตีฟ โรเจอร์ที่ทำไว้เนี่ย ยังไม่ส่งออกมาเท่าที่ควร เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับกัปตันอเมริกา Brave New World นะกัปตัน 4 ก็ขอให้รายได้ถล่มทลาย แล้วก็ ขอให้ กัปตันคนใหม่ของเรานะครับ สามารถเรียกความเชื่อมั่นของคนดูมาได้สักวันหนึ่ง <laughs> สำหรับผมตอนนี้ยังอีกนิดนึง ขออีกนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับสำหรับเรื่อง กัปตันอเมริกา 4 เนาะ Brave New World ก็ในการรีวิวครั้งนี้นะครับ เมื่อกี้ผมพูดความรู้สึกส่วนตัวไปแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็นการพูดถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจในเรื่อง อาจจะมีหลักๆอยู่ประมาณ 5 ประเด็นนี้แหละนะครับ ก็จะมาเล่าแล้วก็มีการสปอยเนื้อหาบางส่วนที่อยู่ในเรื่องนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดู ก็ไปดูมาก่อนนะครับ ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปฟังเวอร์ชั่นสปอยเนื้อหาพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของหนังกันดีกว่าครับ ประเด็นแรกทุกคนตื่นตาตื่นใจแน่นอนกับการมาของ Red Hulk Red Hulk ก็คือนั่นแหละเหมือนที่เขาจั่วมาในตัวอย่างหนังทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีพลิกแพลงอะไรใดๆ ก็คือ Ross นั่นเอง Ross นะครับ เป็นประธานาธิบดีคนล่าสุดของ สหรัฐอเมริกานะครับ เขาก็กลายมาเป็น Red Hulk ได้ยังไงก็คือมันมีเหมือนเป็น เหมือนเขาจับ นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเนาะมาทำวิจัยแล้วก็ทดลองอะไรใดๆนะครับ แล้วก็ เหมือนทำให้เขาเนี่ย เขาเรียกว่า รอดชีวิต ไม่ให้เขาไม่ตาย แล้วก็ให้รักษาโดยการผลิตยาอะไรสักอย่างนึงให้เขา แต่นักวิทยาศาสตร์คนนั้นเนี่ยทำเพื่อที่จะแลกกับอิสรภาพ กลายเป็นว่ายิ่งทำไปแล้วเนี่ยก็ยิ่งไม่ได้ออกมาสักทีนะครับ เขาก็เลย ใส่รังสีแกมมาเนี่ยเข้าไปใน ยาที่ ประธานาธิบดีเนี่ยกินอยู่บ่อยๆ กลายเป็นว่า ร่างกายของเขาเนี่ยซึมซับรังสีแกมมาเข้าไป จึงทำให้เขาเนี่ยกลายเป็น Red Hulk นั่นเอง ประเด็นนี้ที่ใส่เข้ามาผมว่าก็โอเคนะ ก็น่าสนใจครับ ก็ เหมือนให้มีที่มาที่ไปของ Red Hulk ก็โอเคครับ โอเค แล้วผมชอบอันนี้มากเลยอ่ะ ผมชอบการใช้ คลื่นเสียง คลื่นแสงในการสั่งจิตคน อันนี้น่าสนใจมากๆ คือเปิดเรื่องมาแล้วแบบอยู่ดีๆ กัปตันอเมริกาคนเก่า กัปตันอเมริกาผิวสีนะ ที่เหมือนเคยโผล่มาในซีรีส์แล้วมั้ง Falcon and Winter Soldier นะครับ ก็คืออาเซียนี่แหละ อาไซยาอะไรสักอย่าง <laughs> ออกเสียงออกชื่อยากเหลือเกิน ก็นั่นแหละ เปิดมาเขาก็ปุ๊บ เอ้า ทำไมอยู่ดีๆยิง ประธานาธิบดี เราก็งงนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือเขาโดนสะกดจิต โดยการใช้แสงแฟลชเนี่ยสะกดจิต หรือบางทีก็ใช้คลื่นเสียงสะกดจิต ผมชอบนะ ผมชอบ มันเป็น เขาเรียกว่าการก่อ จลาจล <laughs> ใช้คำถูกไหม การก่ออาชญากรรม โดยใช้คลื่นเสียงแล้วก็เสียงแฟลช แสงแฟลช ดีครับ ดีดีดี ชอบการใส่อันนี้เข้ามานะ รู้สึกว่าหนังมันดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวร้ายโหดไหม ส่วนตัวผมมองว่าก็ คือผมว่าหนังไม่ได้จงใจที่จะให้หนังไปในเวที่แบบตัวร้ายโหดสู้กันยาวนานอะไรขนาดนั้น แต่มันเหมือนเป็นการแนะนำ ตัวละคร แล้วก็เหมือนเป็นการ ทำให้ กัปตันอเมริกาคนใหม่เนี่ยดูเติบโตขึ้นเนาะ แล้วก็มีการ นั่นแหละจั่วตัว Red Hulk เข้ามาเหมือนเป็น เขาเรียกว่า นั่นแหละแนะนำตัวละคร Red Hulk เข้ามา เนาะ ก็โอเคครับ โอเค ประเด็น Red Hulk ผมว่าทำได้ดี แต่ว่าแอบมีเห็น CG บางส่วนที่ แอบลอยอยู่เหมือนกันเนาะ ซึ่งหนังที่ผ่านการ ตัดต่อแล้วก็แก้ไขมาเยอะขนาดนี้จนผ่านมาเป็นปีเนี่ย ก็ คิดว่ามันไม่น่าจะมี CGI ที่มันลอยขนาดนี้ แต่ก็ยังมีให้เห็นนะ ยังมีให้เห็นถ้าสังเกตดีๆ ทุกคนที่ไปดูอาจจะเห็นเหมือนกันครับ โอเค มาประเด็นต่อมาแล้วกันนะครับ ประเด็นของ กัปตันอเมริกาเวอร์ชันแซม อย่างที่พูดไปตอนต้นว่าเขาก็เป็นกัปตันอเมริกาเวอร์ชั่นที่ไม่มีการฉีดเซรุ่มใดๆ ก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่มีชุดที่วากันดาทำให้ ก็สามารถปิดหัวได้ ตอนปิดหัวเนี่ยแอบคล้ายแอนท์แมนอยู่เหมือนกันนะ แอบคล้ายแอนท์แมนอยู่ แต่ก็ บวกกับชุดกับอะไรก็เท่ดี ก็เท่อยู่ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่นะ <laughs> ได้อยู่ แต่ว่าถ้ากัปตันอเมริกาไม่มีเซรุ่ม แล้วก็เป็นมนุษย์ธรรมดา แล้วก็ใช้ปีก ใช้โดรนมาช่วยในการต่อสู้ มันก็แปลกอะ มันก็ดูต่างจาก สตีฟ โรเจอร์อะ ก็คือบินสู้ใช้โดรนมาช่วยสู้ คือไม่ได้ว่านะ แทบจะไม่ได้ใช้โล่เลยด้วยซ้ำอะ ก็เลยรู้สึกแปลกๆนิดนึง ก็คงต้องปรับตัวกันอีกระยะหนึ่งอะ กับ New Captain America นะครับ ก็ผมพูดไปเยอะแล้วแหละตอนต้น ก็ถือว่ายังให้กำลังใจอยู่ครับ ยังรอดูต่อไปว่าเขาจะเผยเสน่ห์ออกมาให้เราได้เห็นกันอีกมากน้อยแค่ไหน ยังไม่ตัดสินใจอะไร ตอนนี้ก็คือแค่รู้สึกว่าอีกนิดนึงน่าจะดีขึ้นเนาะ น่าจะดีขึ้นนะครับ โอเค ประเด็นต่อมาปมปัญหาของเรื่องที่ใส่เข้ามาชอบที่เอา Celestial มาใส่สักทีนะครับ ก็คือ Celestial เนี่ยโผล่มาตั้งแต่เรื่อง Eternal แล้วแหละ ที่แบบกลายมาเป็นอะไรนะ โผล่ขึ้นมากลางทะเลสาบอะ ก็มีการเปิดเผยแร่ชนิดใหม่ที่แข็งแรงกว่าไวเบรเนียม นั่นก็คืออะดาเมนเทียมนั่นเอง ได้เอามาใช้สักทีนะคุณพี่ <laughs> ในที่สุดก็มีที่มาที่ไปให้นั่นแหละ Celestial สักทีที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบ อารมณ์แบบ เขาก็ไม่ได้พาเราไปอยู่ตรงประเด็นนั้นมากอะไรขนาดนั้นนะ แค่แบบเอามาจั่วหัวว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ ผมว่าหนังเดินเรื่องอยู่กับคนไม่กี่คนเองอะ มันก็เลยทำให้เราแบบไม่ค่อยเห็นภาพกว้างเท่าไหร่ แต่โดยรวมก็โอเค โอเค ก็สนุก ดูได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าจดจำอะไร <laughs> โอเคครับ อันนั้นก็คือประเด็นที่3เนาะ ก็คือปมของเรื่องที่ใส่เข้ามาก็คือเกี่ยวกับการแย่งชิงแร่นี้แหละ เพื่อที่จะมาทำเป็นอาวุธนู่นนี่นั่น มีการร่างสนธิสัญญาว่าอาจจะทำเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วก็จะแจกจ่ายไปให้ทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเหมือนทำสนธิสัญญาร่วมกันเนาะ ก็ ใส่เข้ามาได้ดีครับตรงนี้ ประเด็นที่ 4 ครับ ฉากต่อสู้ต่างๆ ทำได้ดีนะ ทำได้ดีนะ ผมชอบแบบตีลังกา แล้วก็หมุนตัวขว้างโล่ เตะโล่อะไรเงี้ย การดีไซน์ฉากต่อสู้ทำออกมาได้ดี อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ ผมชอบการดีไซน์ฉากต่อสู้ แล้วก็ โอ้โห ผมชอบคนหนึ่ง ผมจำชื่อในเรื่องไม่ได้นะ แต่ว่าเขาคือ กัส ฟริง ที่มาจากเรื่อง Breaking Bad นะ ผมเป็น FC เขา แต่พอมาโผล่เรื่องนี้ก็แอบแก่แล้วเหมือนกัน การต่อสู้ก็นั่นแหละครับ ตามมาตรฐาน ผมว่าทำออกมาได้ดีเนาะ เพียงแต่ว่าอย่างที่พูดไปตอนต้นก็คือ CGI ค่อนข้างที่จะมีแอบลอยๆบ้างนะครับ โอเค นั่นก็คือประเด็นที่ 4 ครับ แล้วก็มาที่ประเด็นสุดท้ายของวันนี้ครับ ประเด็นที่ 5 ก็คือ New Falcon ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะปูให้ตัวละครนี้เป็น New Falcon ไปเลยหรือเปล่า แต่ว่าเขามีการปรับดีไซน์ชุดให้ New Falcon เนี่ยเป็นชุดออกเขียวๆหน่อย ผมว่า นักแสดงคนนี้เนี่ยก็ดูมีเสน่ห์อยู่นะ ดูขี้เล่นดู ผมว่าเขาก็เหมาะที่จะเป็น Falcon อยู่ แต่ว่าถามว่าออร่าเขาแบบขนาดนั้นไหม ผมว่า พอได้ครับ พอได้ แต่ว่าอาจจะต้องดูไปอีกหลายๆเรื่องว่าจะยังไง แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเขายังดูเหมือนเป็นตัวประกอบตัวคนแต่ตัวหนึ่งเนาะ ยังไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้น และถ้าจะมี Falcon อีกตัว กัปตันอเมริกาจะมีปีกอีกทำไม มันก็เลยดูแบบ เฮ้ย 2 ตัววิ่ง แต่ก็สนุกดี เพิ่มความสนุกมาให้นะครับ โดยรวมแล้วกัปตันอเมริกา Brave New World ก็ไม่ได้แย่แต่อย่างใดครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า เรายังติดใจ ติดตา ยังคงคุ้นชินกับ Steve Rogers อยู่ ซึ่งมันยากมากๆที่จะเปลี่ยนความเคยชินนั้น ซึ่งในเรื่องเขาก็มีการพูดอยู่นะ เหมือนเป็นการพูดถึงตัวเองเลยนะว่าแบบเนี่ยการให้คนยอมรับเนี่ยมันยากนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งใช่ครับ มันยากจริงๆ มีบักกี้โผล่มาด้วยนะ ลืมพูดถึงบักกี้โผล่มา ผมมานิดนึง ก็นึกว่าจะมาช่วยสู้ช่วยอะไร แต่ว่าน่าจะเอาผมมาให้หายคิดถึงแหละ แต่ก็โอเคนะครับ อย่างน้อยก็โผล่มาให้เห็นหน้า โอเคครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัว ความคิดเห็นส่วนตัวหลังจากที่ได้ดูเรื่องนี้แล้วกันเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปรับชมกันได้นะครับ ก็ถ้าหากชื่นชอบการรีวิวของ Mr. Steve ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เจอกันใหม่กับเรื่องต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ